ทำอะไรคะน้องน้ำชา
จัดตารางเรียน
พรุ่งนี้วันอะไรคะ
วันพุธวันเกิดหนู
พรุ่งนี้วันพุธ พรุ่งนี้วันที่18นะคะ วันเกิดน้องน้ำชา พรุ่งนี้จัดตารางเรียน นะคะ ห้องนอนน้องน้ำชานะคะ
แต่ว่าไม่ได้นอน
แต่ไม่ได้นอนนะคะ ก็จะไปนอนกับแม่นะคะ ทำไว้ให้น้องแยกนอนค่ะ โตเป็นสาวแล้ว เริ่มโตไปแล้วค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในสายตาเราก็ยังไม่โตเนาะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดน้องนะคะ น้องก็จะเอานำเค้กไปเป่าที่โรงเรียนนะคะ มีเค้กเป่าในห้องชั้นเรียนก็จะประมาณเที่ยงนะคะ ก็จะเป่า สั่งเค้กให้4ปอนด์ เอ้ย 8ปอนด์นะคะ น่าจะพอกันนะคะ ห้องมี38คน รวมคุณครูด้วย 1ท่าน เดี๋ยวของครูก็เดี๋ยวสั่งแยกให้ต่างหาก ไปเลี้ยงเพื่อนใช่ไหมคะ กินกับเพื่อนๆนะคะ เขาก็อยากเป่าเค้กกับเพื่อนๆในห้องเรียนเนาะ เหมือนปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วอยู่ป.3 เพิ่งย้ายมานะคะ ย้ายมาเรียนโรงเรียนวัด เพื่อนก็จะเยอะหน่อย แต่ก่อนที่เรียนที่โรงเรียนเดิมก็มีแค่25คนนะคะ
ไม่ถึง30คน
ไม่ถึง30 แต่พอมาโรงเรียนวัดข้างๆบ้านเนี่ยค่ะ 38คน เด็กค่อนข้างเยอะ ก็เลยกว่า ปีที่แล้วน่าจะพอนะคะ ปีที่แล้วพอไหมน้องน้ำชา
พอ
7ปอนด์นะคะ ปีที่แล้วเด็ก 38 คน
เหลือด้วย
ปีนี้สั่ง8ค่ะ
ปีที่แล้ว36
36ใช่ไหม มันมีคนมาไม่มานะคะ เด็กมาไม่มา ปีนี้38คน เผื่อก็สั่งเผื่ออีกปอนด์นึง สั่งไปทั้งหมด8ปอนด์นะคะ กับไก่พรุ่งนี้ ไม่รู้ไก่จะหาซื้อทันไหม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมาเล่าเรื่อง <laughs> กิจกรรมของชีวิตประจำวันของน้องน้ำชาให้ฟังนะคะ แม่ก็เจ็บคอนะคะ แม่ไม่สบายด้วย <laughs> ช่วงนี้ดูแลสุขภาพนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ไม่ค่อยสบายบ่อย ช่วงนี้ติดกันไปติดกันมาค่ะ ติดหวัด อย่าเอาไปเยอะนะลูก เอาไปจัดตามตารางเรียนนะคะ ร้อน เปิดแอร์ก็หายใจไม่ออก <laughs> เป็นหวัดก็หายใจไม่ออก ห้องน้องน้ำชา ยังไม่เสร็จดีนะคะ เอาไว้ก่อน ทำบ้านคนอื่นก่อน บ้านเราเอาไว้ทีหลัง <laughs> บ้านช่างมันเถอะ เอาไปตามตารางเรียนนะคะ หนัก
วันนี้
เยอะมากเลยค่ะ กระเป๋า
ยังไม่ถึงตอนปลายแล้วเนี่ย
หนัก มันมีแบบฝึกหัดและสมุดนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ของเด็กเรียน ถ้าเป็นคลิปของน้องน้ำชาเพียวๆ ก็จะอาจคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ อาจคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่องไม่ได้เปิดมาสำหรับเด็กเนาะ มันก็จะบางคลิปก็จะคอมเมนต์น้องไม่ได้นะคะ
วิทยาศาสตร์
โอเคค่ะ คลิปนี้รัฐและน้องน้ำชาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ น้ำชา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูเค้กน้องน้ำชากันนะคะ